ฮะ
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 ระยะ
กว่าจะถึงตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน สนามยิงปืนกองทัพอากาศอุปเตมี วันนี้เราไม่ได้มายิงกันแค่นี้เรามีบอสที่หล่อมากชื่อยังไม่บอกชื่อแต่ว่าดีกรีของน้องก็คือเป็นเดือนคณะของศิลปกรรม
พบกับน้องกันเลยค่ะ
น้องหลุยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาเองนะคะ
อีนี่มันอ้อหล่อมากอีดอก ยังไงทำอะไรอยู่
สวัสดีครับ ชื่อหลุยยศกรโยธินปณิทัศน์ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ทำเกี่ยวกับที่ดินของที่บ้านอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็จะยิงปืนแบบเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราให้น้องหลุยพาเข้าไปดูกันนะคะ ว่าต้องเริ่มยังไง
แล้วเรามาดูกันว่าใครจะยิงได้แบบโดนเป้ามากที่สุดไปเลย แม็กหนึ่งได้กี่นัดนะ
อันนี้ได้14 นัด
อันนี้เป็นลูกกระสุนขนาดเท่าไหร่นะ
ขนาด9 มม
9 มม
9 มมมมแปลว่าอะไร
วันนี้เราจะมายิงปืนนะคะทุกคนเป็นครั้งแรกของพวกเราวันว่างๆวันหยุดอยู่ที่สนามยิงปืนทูปะเตมีค่ะ
อ่ะแล้วจะใส่เป้ายังไงอ่ะหลุย
เดี๋ยวต้องเดินไปใส่
เฮ้ยแล้วเขาไม่ยิงเหรอ
เขาไม่ยิงมึงหรอก
ก็เดี๋ยวพวกพี่ๆก็ยิง ก๊อก19ตัวนี้มันจะไม่มี safe นะพี่ก็คือขึ้นลำปุ๊บก็คือยิงได้เลยใส่กระสุนก่อน
โอ้ยน่ารักหมดเลยอ่ะหยิบได้ปะ
เห็นไหมเดี๋ยวน่ารัก
อันนี้สีพิเศษตัวนี้ราคาโหดมาก
หรอ
แสนกว่า
แสนกว่า
เฮ้ย วางเฮ้ยแจ้
ทำไมนะ
แสนนึง
มันแพงตรงไหนตรงสีหรอ
อันนี้ใครยิงก่อน
ใครอ่ะ
ให้มึงเลยแจ้ ให้มึงคนเดียว
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งใคร
คือพี่แจ้อย่าหันเข้าทาง
ได้
หันทางนู้นหมดตลอดไม่ว่าจะพอลูกหมดปุ๊บก็ให้วางหันทางนี้
โอเค
อันนี้คือยังไม่ได้ขึ้นลำ
เขาซ้อมอันนี้คือซ้อมก่อนอันนี้คือซ้อมก่อน
ประมาณนี้ feel ประมาณนี้
แต่ถ้ามึงได้แล้ว
หรอ
เขาบอกว่าถ้าได้ทุกอย่างคือจบ
จริงๆนะแต่ว่าจะยิงเสร็จอย่าหันทางอื่น
ตัวตอนสะบัดแล้วล่ะ
อย่ามาสะบัดโดนกูแล้ว
มันดีอ่ะ
ดูท่าอีดอกดูท่าถ้ามึงได้ชุดมึงได้
แต่
เป่าไม่ได้ เฮ้ย
ตายอยู่อีดอก
ไม่ตายหายใจรวยลิน
เนี่ยมันก็ต้องแบบเนื้อออกปะก็เข้าใต้นมอ่ะอีดอก
เขาเอาตรงนี้เขาเอาตรงนี้
ปอดล่าง
ไม่ได้
หายใจไม่สะดวกแล้วเนี่ยอีดอกตายในที่โรงพยาบาล
อ่ะอีกี้ยิง
กู
ว่ามึงจะทำได้ไหม
เดี๋ยวรู้
ขนาดคนท่าเป๊ะๆยังแค่แบบหายใจรวยลินยังไม่ตายเลย
ดวง90ความสามารถ10
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะยังไงซ้อมก่อน
มือไหนถนัด
มือขวา
มือขวาจับเอานิ้วแนบลำโพงไว้แล้วก็มือนี้ประคองนิ้วโป้งกดไปข้างหน้า
ก็คือยิงได้เลยใช่ปะ
ใช่ครับนิ้วโป้ง จับนิ้วมือที่ประคองเอานิ้ว
ทำเป็นทำไม่เป็นแหละอีดอก
ให้เขาจับสัมผัสมือ ถ้าเธอมึงคือความหนาแน่นของมวลมึงได้เรามาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ เก่งนะเว้ย เก่งนะยิงตามเส้นปะนะปะรอบตัวอีดอก อีกีมาดูผลงานมึงค่ะ
แขนขาดอ่ะอีดอก
หนักขวานะ
ก็คือตายนะ
เข้าอยู่นะถือว่าแบบ
แขนหักเฉยๆไม่เข้าโรงพยาบาล
เข้าอยู่นะ
ไปตายที่โรงพยาบาล
ให้เวลาทำใจหน่อย
เดี๋ยวเจอนี่หัวเท่านั้น
หัวไหล่
หัวหน้าอีดอก เดี๋ยวดู
ไม่ดูปะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีใหม่ เขาจะแบบเป็นยังไง
ยิงให้เด็กมันดูอีดอก
เป็นการยิงให้เด็กมันดูอันนั้นคือแค่แบบว่าผิวๆต่อไปตอนนี้คือลูกทหารเพราะฉะนั้นความแม่นปืนก็คือไม่น้อยหน้าใคร
มึงอยากเค็ม
พ่ออยู่กรมปตอ ปืนใหญ่จับปืนยังไม่ได้เลย
ทำไมมือสั่น
ปาคอไว้แบบนี้
ใช่เลยครับ
กูเองอยากให้ผู้ชายจับใช่ไหม
จ้า มึงไปไกลยังไงนะ
จับให้แน่น
ทำไมนะคะ
แอลเอิญเหรอ
ประมาณนี้
มึงทำได้มึงทำได้มึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
ตังคง
หัวใจมันยังเต้นอยู่ไป ลูกสาวแม่ได้ อุ้ยมาโดนหัวอีแจ้
ไปค่ะลูกสาวต้องไปนะคะ
หัวอีไม่ได้ เฮ้ย มึงเก่งมากมึงเก่งมากเก่งมาก
ไม่ใส่ตาเอียง มาวัดกันเลย
มึงมาดูงานผลงานมึงอีใหม่
อ่ะ
ว่าไม่ได้นะ
เฮ้ย เก่งนะ
เอาไปอวดพ่อนะคะเอาไปอวดพ่อ
เขียนชื่อได้มากลัวมีคนขโมยเป้าอ่ะ
ไม่มีจ้ะไม่มี
กลัวมีคนขโมยอีดอกเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวนี้มีสุดลับ
ดีเด็กกว่า
ว่าไม่ได้
ท่าเขาดีนะเนี่ยท่าเขาดีนะเนี่ย
อุ้ยสูตรดูมั่นคงมากเลยค่ะ
อีติอีติกูมาในไข่
ไข่เลยเหรอ
ปังปังปังเหรอ ปังปังปังปะ
มา
ทำไมตอนกูยิงเพื่อนไม่เงียบแบบนี้ ว้าวนะว้าวมากแม่
ตรงดีนะเนี่ย
อุ้ยอยากซ่อมเลยอ่ะ
ผมยาวด้วยขอผมยาว
ขอเป็นแบบใหญ่ๆเลยได้ไหม
มาขอใหญ่ๆ
สวยมากคือเกาะกลุ่มเวอร์อันนี้คือตัวอย่างที่ถูกนะคะ
อันนี้คือทำการบ้านมาแล้วอ่านมาแล้วข้อมูล
ไม่รอดอย่างเงี้ยตายลูกเดียว
จะเกิดมาเพื่อฆ่าปะเนี่ย
ขอวานให้หนูเป็นสายลับค่ะ
เก่งมากนะทุกสอน
นี่ไม่ได้ใช้แบบปากกาจิ้มนะ
ตากล้องของเรานะคะ
แต่ต้องจำเป็นค่ะ
น่ารักทั้งคู่เลยไม่รู้จะเลือกใครดีอ่ะฝากทุกคนช่วยเลือกหน่อยได้ไหมทางซ้ายคือจีจีทางขวาก็น่ารัก
เข้าเป้าคือหนึ่งเหมือนเข้าเป้าคือหนึ่งแต่ไงน้องแม่นกว่าน้องคือยิงอะไรรู้ปะยิงเสาอีดอกกูงงมากน้องยิงเสาก็คือแม่นเหนือไปอีกเปิดน้องกลับไปเลยค่ะ โอ้ยหลุยดูเหมือนอีอันนี้มันไม่ค่อยแบบ
ไม่ค่อยถี่
มัน
ลูกมันเล็ก
อ๋อถ้าลูกเล็กมันจะดีดน้อยเหรอ
จำนวนยิงปืนมันน้อย
ไหนยิงแล้วดีดดิยิงแล้วดีด เป้าแบบเวลาไปงานวัดอะยิงแล้วลิงตบมือ
ยิงแล้วลิงตบมือ
อันนี้ปัง
กูจะฝากร้าน
ฝากร้านว่าอะไร
ใครสนใจ
อ๋อไม่รับฝากค่ะช่วงโควิดก็ไม่รับฝากค่ะ
ไปที่ร้านปืนเอราวัณนะคะ
อยู่ตรงไหนคะ
ที่ดิโอสยามค่ะอยู่ก็คือทางเดินขึ้นไปแล้วก็คือเจอเลย
ไปติดต่อใครได้คะ
ติดต่อคุณมาเรียมค่ะ
เรียบร้อยค่ะผลงานของพวกเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้น้องหลุยนับกันดีกว่าว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะ
ตัวเต่าเนี่ยจะเป็น10คะแนนตัวพอพานก็คือจะเป็น5คะแนนของพี่บูมก็90คะแนน เยอะสุดแล้วมั้ง
เอาใครมาถือปะเนี่ย
ปากกาจิ้มล้วนๆดอกของจริงจ้ะ
อันนี้ก็อันนี้30คะแนนอันนี้
แต่เน้น
อันนี้ไม่นับ
ไม่นับเป็น feel ปลายเส้นผมไม่นับ
อันนี้ไม่นับอันนี้20 30อันนี้
และผู้ชนะวันนี้ได้แก่
หนูเองเป็นคนชนะ แล้วถ้าเกิดว่าชนะแล้วเนี่ยเป็นผู้ชนะจะได้อะไร
ไปทานข้าวกับคนสอนค่ะ
ว้าวเป็นแบบชายหนุ่ม
ใช่ไปออกเดทกับชายหนุ่ม
ไปออกเดท
ก็เดี๋ยวพวกเราก็คือจะไปเก็บภาพให้
อย่ามากินรูปโต๊ะกับพี่ไม่ได้นะคะคนแพ้ก็คืออยู่ส่วนคนแพ้นะคะไปค่ะหลุยเราไปกินหลบทางค่ะ อยากไปใส่กรอบเลยอ่ะอยากจะมาบังแดดก็บังไม่ได้เพราะว่าแบบยิงจนพุนแดดมันเข้าอ่ะให้ดูแล้วกัน
ก็คือเมื่อกี้อีบุมชนะกูแพ้แต่ทำไมคนแพ้ทำไมจ้า
คนที่ยิงเข้าเยอะๆก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะนะ ตอนนี้เข้านิดเดียวนี่ก็อยู่กลางๆออกป
ไม่ต้องพูดค่ะ
ของกู6 นัดแต่คือเน้นนะ
ให้กูพูดได้ไหม
ไม่ได้
คนนี้พูดได้จะไม่พูดค่ะ
แต่ก็ถือว่าช่วยแบบสมาธิได้ดีมาก
ใช่ ชอบเลย
แล้วแบบมีแบบผู้ชายแบบหน้าตาดีมาแบบ
แม่
สมาธิในการมองผู้
มากผู้ชายเยอะ
แต่ผู้ชายไม่มีสมาธิกับเราเลยนะ
อ้าวมันต้องมีสิ
ผู้ชายก็คือว่าเราให้กลับไปก่อนเนี่ยเขาถึงค่อยยิงเนี่ย
ใช่
กูว่าเขาต้องคิดอะไรแหละ
คิดอะไรอ่ะ
คิดว่ามึงไปสักทีก็ดี วันนี้เรามาอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือ แสนอร่อย
เจ้าเก่าเจ้าเดียวเจ้าเดิม
ไม่ฟังใคร
ที่หนึ่งเป็น feel แบบว่าคนกินรอดหายใจดี
ร้านอยู่เมืองเอกนะคะใกล้ๆแยกมอรังสิตนะคะก็มีเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหมูมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะมีหมูสเต๊กของทานเล่นอยากทานอะไรเราก็ทำให้ได้
มีอะไรที่มาแล้วแบบต้องสั่งเลยขาดไม่ได้
ถ้าชอบเนื้อก็จะแนะนำเป็นเนื้อตัวเนี้ยค่ะ
ตรงไหนคะหมดแล้วค่ะหนังปลาแล้วค่ะหนังปลานี่ค่ะ
ไปสาขาอื่นได้ไหม
ก็มีสาขาแม่ข้างหน้าค่ะ
มากินกันมากินกัน